และนี่คือเกมที่ดังมากๆเลยนะครับ ถึงขั้นว่ามีหนังญี่ปุ่นเอาไปใช้กันเลยนะครับ
うん、こっちにしとこう。イエーイ。
โอเค ก็มีประเด็นให้ทำคลิปอีกแล้วนะครับ วันนี้กระชั้นนิดนึง เราไม่ได้อยู่ในสตูนะครับ เราจะต้องเอาอุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยมาลองดูนะครับ ว่าเราจะทำคอนเทนต์เกมนี้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามีมีอะไรใช้บ้างนะครับ จริงๆเราไม่น่าจะมีไฟ อ่ะ มีโชคดีนะครับ มีไฟอันน้อยๆนะครับ สองอัน แล้วก็มีไมค์อันนึงนะครับ แต่ว่าเหมือนจะไม่มีขาตั้งกล้องนะ ไม่มีขาตั้งกล้องอะดิ แล้วก็มีไฟตัวเล็ก วันนี้น่าจะมืดนิดนึง โอเคครับ เกมนั้นน่าจะ น่าจะมีนะ แป๊บนึงนะ น่าจะมีจริงๆแล้วมัน มันแอบ มันแอบหายากนิดนึงในไทยนะครับ เป็นเกมเก่านะครับ โอเคครับ อันนี้ อันนี้ใช่ป่ะ ทีเนี้ยเราจะต้องอีกขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนเราจะเริ่มถ่ายเราจะต้องทำการ รีเสิร์ชข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับว่า ว่ามัน มันจริงหรือเปล่านะครับ แบบที่เขาว่ากันนะครับ ขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะ อะไรนะ P R E D ใช่ไหมครับ เดี๋ยวต้องทำการรีเสิร์ชนะครับ ว่ามันมีฉากนั้นจริงหรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นเกมนี้กันครับและนี่คือเกมที่ดังมากๆเลยนะครับ ถึงขั้นว่ามีหนังญี่ปุ่นเอาไปใช้กันเลยนะครับ ก็วันนี้มรรคหาเรื่องเล่นบอร์ดเกมนะครับ จะพาทุกคนมารู้จักกับเกมที่มีชื่อว่า คือจริงๆแล้วเกมนี้มันมีหลายชื่อครับ มีหลายเวอร์ชันนะครับ มีหลายภาษาด้วยครับ แต่ว่ากล่องที่เรามีเนี่ยจะชื่อว่า Phantoms versus Phantoms นะครับ ซึ่งเป็นกล่องที่ตีพิมพ์นะครับ โดย Asmodee นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันเล่นยังไงนะครับโดยที่เกมนี้นะครับจะเป็นเกมเล่น สอง คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นเกมบลัฟครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหานะครับกับการหาเกมบลัฟเล่น สอง คนนะครับ เกมนี้สามารถเล่นได้ สอง คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นเกมบลัฟด้วยนะครับ เกมนะครับก็จะมีกระดานนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่ามันคล้ายๆกับกระดานหมากรุกนะครับ อ่า นี้นะครับในกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็จะมีตัวผีหน้าตาแบบนี้นะครับ โดยที่ตอน set up เนี่ยเราจะต้องทำการแกะไอ้มันจะเป็นคล้ายๆหมุดนะครับ เป็นหมุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวผีแบบนี้นะครับ ผีจะหน้าตาแบบนี้ครับ โดยผีจะหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ว่าหมุดที่เราใส่ลงไปเนี่ย มันจะมีทั้งหมด แปด อันนะครับ สีละ แปด อัน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีผีทั้งหมด แปดคูณสอง เป็น สิบหก ตัวนะครับ โดยที่จะแบ่งออกเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงฝั่งละ แปด ตัวครับ ในขั้นตอนการ set up นะครับ ผู้เล่นแต่ละคนนะครับจะได้ผีนะครับที่เป็นสีแดงคนละ สี่ ตัวนะครับนี้ แล้วก็จะได้สีน้ำเงินนะครับ คนละ สี่ ตัว แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือผู้เล่นหนึ่งคนจะได้แบบนี้นะครับ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะได้เหมือนกันครับ ก็คือได้รวมกันแล้วเนี่ยได้คนละ แปด ตัว อ่าทีนี้จะสังเกตได้ว่าผมวางแบบนี้ สมมติว่า อ่าคุณผู้ดูนะครับเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะครับเขาก็จะหันหน้าผีออกนะครับ ผมก็จะหันหน้าผีออก ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีผีสีอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ในตอน set up เราจะทำการเลือกนะครับ เลือกได้เลยนะครับ เอาผีมาวางไว้ใน แปด ช่องที่อยู่ติดกับด้านของเรานะครับ โดยที่เราเลือกได้เลยว่าเราเนี่ยจะเอาผีสีอะไรเอาไว้ตรงไหนนะครับ ทีนี้ครับวิธีการเล่นนะครับ ก็เล่นคล้ายๆหมากรุกเลยครับ ก็คือผลัดกันเล่นครับ โดยที่ในตาของเราเนี่ยเราจะทำการเลือกผีหนึ่งตัวเดิน โดยที่จะเดินได้เป็นแนวบวกเท่านั้นนะครับ เช่นสมมติผมเดินแบบนี้เนี่ยครับจะสังเกตได้ว่าฝ่ายตรงข้ามก็จะไม่รู้ว่าเราเดินฝั่งไหนใช่ไหมครับ เดินตัวสีอะไรนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเดินหนึ่งตัวแบบนี้ ผลัดกันเดินอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ ทีนี้มาดูเป้าหมายเกมครับ เป้าหมายเกมนี้นะครับก็คือถ้าเราสามารถเอาผีสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าผีดีนะครับ อันนี้คือผีร้ายนะครับ สีแดงคือผีร้าย ใครนะครับที่สามารถเอาผีดีเดินจนเข้า exit ของฝั่งตรงข้ามได้แบบนี้นะครับ ด้านไหนก็ได้ก็คือถือว่าชนะเกมไปเลย ในขณะที่อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ เวลาเราเดินไปเจอฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราสามารถกินฝั่งตรงข้ามได้นะครับ โดยที่จะใช้สีอะไรกินก็ได้นะครับ แต่เวลากินแล้วเนี่ยให้เอามาเช็คว่าตัวที่เรากินเนี่ยเป็นสีอะไรครับ ถ้าเกิดว่าตัวที่เรากินเนี่ยเป็นสีแดงก็แยกไว้ครับ ถ้าเกิดว่า ตัวที่เรากินนะครับเป็นสีน้ำเงินก็ให้แยกไว้เหมือนกันครับ ถ้าเราสามารถกินผีดีของฝ่ายตรงข้ามครบสี่ตัว เราจะถือว่าชนะเกมเลยครับ ในขณะที่ถ้าสมมติว่าเราอะไปกินผีสีแดงฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับครบสี่ตัวฝั่งตรงข้ามก็จะชนะเลยครับ ดังนั้นเนี่ย flow เกมนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะ เราเหมือนกับประมาณว่าเราก็ต้องหลอกหลอกว่าแบบเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยที่เราจะเอาไปเข้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ต้องมาดูว่าเราบลัฟหรือเปล่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นผีดีจริงไหมเพราะว่าถ้าเป็นผีดีจริงเนี่ย เราก็จะแพ้เลยถูกปะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปกินเขาปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูอันเนี้ยถือว่าได้แต้มไปเลย แต่ถ้าสมมติว่าผมเล่นแบบเอาสีแดงไปหลอกล่ออย่างเงี้ย แล้วโดนกินมาปุ๊บเป็นสีเป็นสีแดงเนี้ยถ้าเกิดว่าเขากินสีแดงครบสี่ตัวเนี่ยเราก็ชนะเลยเหมือนกันครับ จริงๆเกมมีแค่นี้เลยครับ ก็ลักษณะการบลัฟก็เป็นแบบค่อนข้างพื้นฐานนะ คล้ายๆ อารมณ์แบบ เหมือนเคเคเลเคนโป๊กเกอร์อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีการบลัฟที่ อ่าซับซ้อนขนาดนั้น แต่ว่าเกมนี้เนี่ยครับก็เป็นถือว่าจากประสบการณ์การเปิดร้านบอร์ดเกมมา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ใช้เล่นฆ่าเวลาได้ครับ แล้วก็ร้านบอร์ดเกมมักจะมีปัญหา ขอเล่นเกมบัฟสองคนอะไรเงี้ยเกมเนี้ยก็จะเป็นเกมที่ จี เอ็ม นะครับหยิบมาสอนบ่อยมากครับ แล้วก็ใช้เวลาแบบ ไม่ได้นานมากก็จริง แต่ว่ามันหมายถึงว่าลูกค้าอาจจะได้เปลี่ยนเกมบ่อยครับ แต่ว่ามันก็เป็นเกมที่สอนง่าย แล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ ลูกค้าค่อนข้าง enjoy นะครับ มันเล่นง่ายสอนง่ายนะครับ แล้วก็อาจจะเล่นกันแล้วก็แบบผัดกันอีกเนี้ยเล่นกันสัก สามสี่ รอบเป็นอย่างน้อยนะ กว่าเขาจะเปลี่ยนเกมครับ ก็และนี่ก็คือเกม Phantoms versus Phantoms นะครับ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ จริงๆต้องขออภัยนะครับ คอนเทนต์นี้นะครับ วันนี้เป็น flash content นิดนึง เพราะว่ามันไวรัลนะครับ แล้วผมก็เพิ่งจะมาเห็นนะครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายในสตูนะ แสงอาจจะไม่ดีมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถพิมพ์คุยกันได้ครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ